ไปแมวมันอยู่ในนั้น
แล้วมันไม่ลงมาด้วย
ไปต่อไข่มัน
มีมีเอาแผ่นนั้นมาปูปูอะไรแผ่นนั้นอ่ะปูมันอยู่มันอยู่ตรงท่อพอดีแผ่นนั้นอ่ะแผ่นที่อยู่หลงนั่น
มีจัดการ
ตอนนี้เรากำลังจะกู้แมว
นี่อยู่ตรงกลางเนี่ย
เออเอามาแผ่นนั้น
ลูกแมวจรจัดเข้ามาอยู่ในรถ
มามา
จะนอนไปเหรอ
เออ
ไม่ใช่นอนเขาไม่รู้
เร็วเร็ว
หยิบ
ไม่นอนหรอกยืน
แหละกูจะไปรับคนแล้ว
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นมา เดี๋ยวไอ้ด่างมา
บ้าใช่ไหม
เออ
ไปกูจะไปรับคนเนี่ยอยู่ตรงตรงท่อเนี่ย เอาออกเขาหน่อยเดี๋ยวหล่นลงมาเมื่อกี้มันหล่นมาทีแล้ว
หมีมือยาวหมีเข้าได้นะ
มันมันโดนอะไรเจ็บหรือเปล่ามันเลยลง
มันหล่นมาทีแล้ว กันรถดูกันรถ
นี่เข้าข้างหลังนี่สิ
นี่เข้าหลังเนี่ยเขาจอดตรงนี้ให้เราสูงสูงเนี่ยเดี๋ยวกันให้ไม่กันก็ไม่เป็นไรหรอก
เข้านู่น
ใส่เบรกมือด้วยนะ
หมอใส่เบรกมือยัง
เต็มที่มือควร
หมอ หมอใส่เบรกมือยัง
ใส่เบรกมือเนี่ยหนู
ใส่แล้ว
เฮ้ยลงแล้วหมี
เดี๋ยวมันตกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวมันตกใจวิ่งเข้าไปอีก
ไหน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 
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกอยู่ไหนอยู่ไหน
ก็มันขึ้นในตรงนั้น
ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
เราต้องไล่
เอาน้ำราดมันไหมอะเอาน้ำราดไหม
ไม่ต้อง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 
อ๋อเหรอ
มาเกี่ยวมาเกี่ยวมา
อ่ะเปิดเปิดทางเปิดทาง
จับเลย
เออเออ
ไอ้เนี่ยเอามาเอาไปเดินเฮ้ย เฮ้ยขึ้นมาอีกแล้วขึ้นแล้วไอ้เหี้ยขึ้นอีกแล้วอ่ะ โอ้มันขึ้นตรงล้อหมี
อย่าเพิ่งไปเกี่ยวมันพี่
หมีมันขึ้นตรงล้อ
ฮะ ลูกแมวดิ โอ้ได้แล้วนี่ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เยี่ยมแหมมันกลัวมันกลัว
ไปไปไป
เดี๋ยวปล่อยให้เขาไปกัน
ขอบคุณ
เดี๋ยววางเดี๋ยวมันก็จะพุ่งเข้าไปรถอีกอ่ะ
คนหัว
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
เอาไปไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันขึ้นรถอีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางโมรีบไปก่อนเดี๋ยวมันขึ้นรถโมอีกเร็ว
เร็วเร็ว
ไปรีบไปก่อนรีบไปก่อนรีบไปก่อนเอาเลี้ยงไว้เลยนะน่าเลี้ยงไว้เลย
เอาโบรีบไปเลยเดี๋ยวฟางมันขึ้นใหม่
โอ้ย
ไปแล้วไม่ต้องรีบหรอก